ามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับพบกับผมgunnapatทุกเช้าเสาร์อาทิตย์แบบนี้ครับเวลา แปดโมงสิบห้า ทางช่องวันครับเช้านี้ครับจะพาไปดื่มกาแฟนะครับที่คาเฟ่สุดน่ารักกับน้องแมว สามสิบ ตัวครับซึ่งน้องแมวส่วนใหญ่นะครับผมเป็นพันธุ์บริติชครับ คาเฟ่น้องแมวสุดน่ารักนี้นะครับชื่อว่า GRooM Cat Craft Cafe ครับตั้งอยู่ที่ย่านโรงหนังพิษณุโลกรามาเก่าถนนบรมไตรโลกนาถตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก GRooM Cat Craft Cafe นะครับกลายเป็นคลิปไวรัลใน TikTok มียอดวิวกว่า แปด ล้านวิว เมื่อพี่กบเจ้าของร้านนะครับนำเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาลงใน TikTok ให้ทาสแมวได้ชมความน่ารักของน้องแมวกับน้องๆพนักงานทั้ง สาม คนที่พักผ่อนด้วยกันในช่วงใกล้เวลาปิดร้าน เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆครับ เราจะไปคุยกับพี่กบนะครับหรือว่าคุณปรียาพัฒน์พรพัชรานันท์วัย สี่สิบเอ็ด ปีครับเจ้าของร้าน GRooM Cat Craft Cafe ที่เปิดมาได้ สาม ปีนะครับ สวัสดีครับพี่กบครับ ที่มาของการเปิดร้าน GRooM Cat Craft Cafe เนี่ยมันเกิดได้ยังไงครับ
ที่มาที่ไปก็คือเป็นเพราะว่าพี่กบเป็นคนที่ชอบแมวมากค่ะรักแมวมากเลยคือมันเหมือนกับว่าแมวมันอยู่ในสายเลือดเราอย่างนั้นนะคะเรามีแมวอยู่จำนวนหนึ่งอะค่ะแล้วเราเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากเปิดคาเฟ่แมวนะเราอยากให้คนที่เป็นทาสแมวเหมือนกับเราอะแบบได้มาชมความน่ารักของลูกๆเราหรืออย่างบางคนค่ะที่เป็นทาสแมวแต่ว่ายังไม่มีโอกาสหรือยังไม่มีเวลาเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะก็มาหาน้องแมวที่ร้านได้แบบมานั่งเติมแมวกันอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
ทราบมาว่าที่ร้านมีแมวดาราด้วยใช่ไหมครับแมวตัวไหนครับที่มี เอฟ ซี เยอะที่สุด
คนที่มี เอฟ ซี เยอะที่สุดน่าจะเป็นพี่ห้าชั้นค่ะเอ่อพี่ห้าชั้นจะเป็นแมวลายสลิดตัวอ้วนตุ๊บเลยค่ะ ถัดมาอีกคือน้องแคร์หรือพี่ช่อนั่นเอง พี่กบเคยลงคลิปนี้ลงไปใน TikTok คนก็แบบชื่นชอบมากเลย น้องแคร์เป็นแมวที่ชอบนวด นวดเป็นครึ่งค่อนวันเลยค่ะ และสุดท้ายเลยก็คือพี่เบงกอค่ะ พี่เบงกอจะเป็นสายชาร์จ เป็นสายชาร์จ สายชาร์จในที่นี้หมายถึงว่า พอลูกค้าขึ้นมาด้านบนนั่งปุ๊บพี่เบงกอขึ้นมาชาร์จตรงตักเลยค่ะ ลูกค้าก็จะชอบไงคะแมวมานั่งตักอะไรอย่างเงี้ย
ลูกค้าที่มาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นทาสแมวทั้งหมดหรือเปล่าครับ
คือบางคนเป็นทาสแมวอยู่แล้วและหรือบางคนอยู่ในช่วงก้ำกึ่งเนี่ยเออกำลังตอนแรกไม่เคยชอบแมวนะแต่พอมาเห็นแล้วโอ้เข้าใจแล้วว่าคำว่าถูกว่าแมวตกมันเป็นยังไงทาสแมวอ่ะมีทุกเพศทุกวัย และทุกช่วงอายุเด็กชอบแมวเราไม่แปลกใจทุกวัยวัยรุ่นพี่หรือวัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราอ่ะต้องเต็งต้องเต็งจูงกันมาดูแมวอ่ะโอ้ยมันแบบอุ้งน่ารัก
พนักงานที่ร้านเป็นทาสแมวด้วยไหมครับ
เราก่อนที่จะรับสมัครเนี่ยโจทย์ข้อแรกเลยเราต้องบอกน้องก่อนว่าเออข้อแรกเลยขอคนที่รักสัตว์นะรักน้องแมวนะ
โอ้โห คลิปไวรัลใน TikTok นะครับที่มียอดวิวกว่า แปด ล้านวิวนะฮะของน้องๆพนักงานทั้ง สาม คนที่อยู่กับแมวนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเวลาใกล้ปิดร้านแล้วก็ยังอยู่กับแมว แล้วก็ไม่ยอมกลับบ้านสักทีน่ารักมากๆเลยครับ
เราไม่เคยเอะใจเลยคือเรานั่งรอที่จะล็อกร้านทุกวันแล้วแต่ว่าเอ๊ะเราก็งงว่าทำไมเขาถึงได้แบบทำงานแล้วเลิกกันช้าจังจนมันมีเหตุให้เราต้องได้กลับไปดูกล้องอะค่ะเราก็เห็นแล้วเรารู้สึกเอ้ยมันมันตลกดีมันขำเนาะแล้วตอนที่เราตัดสินใจลงคลิปนี้ไปเราไม่ได้คาดหวังอะไรเลยค่ะแล้วคือผลตอบรับก็คือหลายๆคนชื่นชอบมากแล้วก็แบบมีคอมเมนต์เยอะมากเลยค่ะมาชมว่าเออแบบน่ารักมากเลยค่ะหนูวนดูคลิปพี่หลายรอบมากเลยแล้วก็แบบเป็นงานในฝันน่ะอยากทำงานมีคนสมัครงานกับพี่มาเยอะมากเลยนะ
แล้วเห็นมีในคลิปนะครับมีน้องๆบางคนเนี่ยนำแมวไปเป็นไม้ถูพื้น พี่กบรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตัวเองสังเกตดีๆตัวเองจะรู้ว่าน้องเขาจะเล่นเฉพาะกับตัวที่อ่าเล่นได้เพราะเราก็พี่กบก็รู้ด้วยอย่างอย่างน้องที่เขาแบบอ่าอุ้มน้องแมวแล้วคือแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บน้องแมวแล้วแบบหมั่นเคี้ยวมากเรารู้เลยว่าเขาหมั่นเคี้ยวตรงไหนรู้ไหมคะตุ๊บตุ๊บไปแล้วเม้มปากเลยด้วยความหมั่นเคี้ยวอ่ะคนนั้นนะคะคือห้าชั้นห้าชั้นเป็นน้องแมวที่อุ้มได้เออแต่ก็ต้องบอกว่าแต่เขาก็เลือกคนนะเราก็เลยเข้าใจค่ะก็เลยไม่โกรธเพราะว่าเอาจริงค่ะถ้าสมมติพี่กบรู้สึกจริงๆเนาะพี่กบเป็นเจ้าของแมวไงถ้าพี่กบไม่โอเคพี่กบไม่ลงคลิปนี้ไปหรอก
GRooM Cat Craft Cafe นะครับมีขนาดเล็กรองรับลูกค้าได้ไม่เกิน สิบห้า คน ทางร้านขอให้ลูกค้าช่วยอุดหนุนเพื่อเป็นค่าอาหารแมว หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง ออเดอร์ ซึ่งเครื่องดื่มและขนมนะครับก็สามารถนำขึ้นมารับประทานด้านบนชั้น สอง ที่เป็นห้องน้องแมวได้เลยครับสำหรับคนที่เป็นทาสแมวนะครับหรือว่าคนที่อยากเป็นทาสแมวเนี่ยนะฮะก็สามารถไปได้ที่ร้าน GRooM Cat Craft Cafe นะครับกับกาแฟอร่อยๆของเขาสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ อยู่ใกล้แมวระวังแพ้ขน อยู่ใกล้ผมระวังแพ้ใจ